โอ้ย แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอกับช่องสาวปลาพากินนี่แหละจ้ามามื้อนี้สาวปลาสิพามากินแนวแซ่บๆส่วงๆจ้ะพี่น้องจ้าตำข้าวปุ้นจ้ะ ตำข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกเลยจ้ะพี่น้องจ้าเผ็ดๆส่วงๆกันเลยจ้ะมา โอ้ยเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ มาพร้อมกับผักขาจ้ะ ขออนุญาตหวบใส่เลยจ้ะ อืมพี่น้อง คำแรกแหกหมานมา โอ้ย แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมามา อืม
ใหญ่
อืม
ใหญ่ๆนะ
มามื้อนี้นะก็ไรตามเคย แดดส่องพี่น้อง
ก็ไหม ก็ไหมอ่ะ หยุดหยุดเดี๋ยว
แผนกอ้นอัวอยู่ทางข้าง มันต้มอึ่งเลย ต้มอึ่งแม่เหลือไว้ให้เมื่อวาน ตัวหนึ่ง อืม จวด
หมดแล้ว
หืม
หมดแล้ว
ยังไม่หมด อยู่ดีบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องกินต้มอึ่ง ไหนโชว์พี่เอฟซี อึ่งอ่ะ ไหนอึ่ง ไหนกินโชว์ อืมอ้ำ
น่า
กินดีดีพี่น้อง ร้อนแล้ว
ร้อน
แม่บ่ได้เปิดแอร์ ว่าสิถ่ายจักค่ะ ก็เลยบ่เปิดแอร์
อืมอืมอืม
หยิบเบิ้งค่ะบ่อยาก ผักขาเบบีกินไม่ได้ลูก กินผักกินผักพะนะ
อ่ะ ทำไม ทำไม
อืม
ทำไม
ไปเล่นโคกแม่มา
ทำไม จิ้ม
มาจ้า อ่ะกินต้มอึ่งโชว์ เดี๋ยวนะ อันของแม่มันเผ็ด อืม เออ เป็นผู้หอนเป็นเป็น โอ้ย แสบจวงพี่น้อง ป้าพี่น้อง อร่อยจากพ่อบดเป็นไหน เมนูมื้อนี้ก็ แซ่บสวง แซ่บเพราะยังหมดขี้ดิน
นี่
ย่านแม่เจ้าตะละนี่มันขึ้นมากินนะหมดแล้วจ้าพี่น้องจ้า เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวปากขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน ทำดีๆสวยๆ สวัสดีจ้า ไหนให้พี่ เอฟ ซี ดู โอ้